เมื่อเช้าครับผมพูดถึงเรื่องของน้ำนมดิบล้นตลาดครับผมไปได้มาจากเพจเพจหนึ่งนะผมก็ไปแคปข้อความมาแล้วผมก็โพสต์ว่า เนี่ยครับเขาเขาเขาพูดว่าตอบคำอ่ะคุณมองไม่เห็นหรอก เขาบอกว่าตอบคำถามหลังไมค์ว่าเรื่องน้ำนมดิบล้นตลาดทำไมไม่ยื่นคุณศุภจีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็เขาก็เขียนว่าคำตอบคือเกษตรกรยื่นนานแล้วแต่ท่านไม่ทำค่ะ นะ ก็ปรากฏว่าทัวร์ก็ลงผมอีกอะ <laughs> ทัวร์ก็ลงผมครับเขาก็บอกว่า ช่วยตอบให้ชัดด้วยว่ายื่นเมื่อไหร่ยื่นกับใคร อ่า อีกคนนึงก็บอกว่าขอดูหนังสือที่ยื่นข่าวว่าเขียนถึงใครอย่าพูดลอยๆหลักฐานโชว์ด้วยให้คำพูดน่าเชื่อถือยิ่งขึ้น หนังสือที่มีประทับตามีตราประทับเรื่องจากสำนักรัฐมนตรีเอามาโชว์เลย อ่า อะไรอย่างนี้เขาบอกว่า คงคิดว่าคุณศุภจีมีพลังวิเศษใช่ไหมอีกหน่อยคงอีกหน่อยคงยื่นเรื่องตั้งแต่เมล็ดแตงโมยังเครื่องปั้นดินเผาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยังมีอีก นะ เขาบอกว่า เขาบอกว่าเดี๋ยวนะ เขาบอกว่าเดี๋ยวนะผมดูนางทำงานแค่สองเดือนเทียบกับสองปีละกัน นะครับ แล้วก็มีคนมาบอกว่า คุณศุภจีไม่ได้เป็นนักการเมืองท่านเป็นนักบริหารทุกๆอย่างก็ต้องทำความรู้จักและศึกษากันไปที่ผ่านมาท่านก็ทำทำให้ทุกๆที่ที่ได้เข้าไปบริหารมีกำไร นะ อย่าพูดลับหลังพูดต่อหน้าเลยนี่ทัวร์นี่คือทัวร์ที่ลงผมนะ นะครับ คือผมจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ คือเรื่องเนี้ย จริงๆอ่ะคนที่เป็นรัฐมนตรีไม่ต้องรอให้เกษตรกรไปยื่นหนังสือหรอกครับ ท่านควรจะรู้แล้วด้วยซ้ำไปรู้ก่อนด้วยซ้ำไปท่านเข้ามาทำงานเนี่ยท่านควรจะต้องรู้แล้วว่าปัญหาของประเทศไทยมันมีอะไร ที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงของท่านนะ นะครับมันไม่เกี่ยวหรอกว่าท่านจะเพิ่งเข้าเพิ่งเพิ่งเข้ามาทำงานสองเดือนหรือสองวันหรือสองนาทีครับไม่เกี่ยว นะครับ คือถ้าถ้าคุณยังผมถึงบอกไงคนไทยเนี่ยนะ เลือกถูกใจฮะไม่เอาถูกต้อง นะครับคุณรู้จักคุณศุภจีดีหรือยังครับ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับ แต่ผมรู้ว่าอย่างเดียวนะสิ่งที่ผมรู้อย่างเดียวคือจำเป็นเหรอครับต้องรอให้เกษตรกรไปยื่นหนังสือครับแต่แต่เกษตรกรเขาบอกเขายื่นแล้วอ่ะก็ถ้าไม่ทำอ่ะ คือคนเป็นรัฐมนตรีเนี่ยมันต้องพร้อมทำงานครับคือถ้าคุณบอกถ้าคุณบอกว่าคุณเอาคนมีความรู้ความสามารถเข้ามาทำเนี่ย อ้าวแล้วทำไมไม่ทำอ่ะ ผมถามแค่เนี้ยคือผมเนี่ยผมก็รำคาญในพวกติ่งติ่งพรรคการเมืองติ่งนักการเมืองเหลือเกินไอ้พวกนี้หลับหูหลับตาอย่างเดียวครับหลับหูหลับตาเชียร์ครับ หลับหูหลับตาเชียร์อย่างเดียวครับผมบอกว่าประเทศเนี้ยปัญหาที่มันไม่ได้รับการแก้ไขก็เพราะอย่างนี้นี่แหละครับ นะ คือมันไม่จำเป็นว่าเกษตรกรจะยื่นหนังสือหรือไม่ยื่นครับ คือไม่ยื่นท่านก็ต้องรู้ฮะว่าปัญหาของของเกษตรกรมีอะไรบ้างคือเดินเข้ามาถึงต้องรู้แล้วครับเดินเข้ามาถึงคือเดินเข้ามาถึงอ่ะเขาเอาปัญหามาวางให้ท่านให้ท่านอ่านแล้วท่านอ่านหรือยัง นะครับข้าราชการเขาก็เอามาให้เขาก็เอาปัญหามาแถลงให้ท่านหมดแหละครับแต่ท่านจะทำหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึง นะครับคุณก็เชียร์กันไม่ลืมหูลืมตาเลยครับแล้วก็มาทัวร์ลงทัวร์ลงกับผมนะผมก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะผมก็เป็นแค่กระบอกเสียงให้พี่น้องเกษตรกรเฉยๆ นะครับมันเกี่ยวอะไรกับผม นะแล้วผมก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าคุณจะ ทำงานดีหรือคุณจะเก่งหรือไม่เก่งผมรู้ว่าผมสนใจอย่างเดียวว่าผลงานของคุณอยู่ตรงไหนครับแค่นั้นเอง แล้วผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกับกับภูมิใจไทยหรือว่าคุณศุภจีนะครับเพราะว่า ผมก็เป็นแค่ประชาชนธรรมดาที่อยากเห็นการทำงานเพื่อประชาชนแค่นั้นเองครับ ถ้า คุณเข้ามาเป็นรัฐมนตรีแล้วคุณไม่ทำอะไรทำได้ไม่ทำไม่ถึงมือไม่ถึง ก็ไม่สมควรเป็นครับ คือประเทศไทยมันมีคนที่มือไม่ถึงมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยครับ นะเลือกตั้งทีหนึ่งใครก็ไม่รู้อ่ะมาเป็นรัฐมนตรี มีความรู้ความสามารถหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เหมือนไอ้รัฐมนตรีอุตสาหกรรมสองคนเนี่ย มันรู้อะไรที่ไหนอ่ะ จริงๆมันก็รู้แหละแต่มันไม่ทำฮะมันก็ปล่อยให้บ้านเมืองเละเทะอยู่อย่างเงี้ยครับ นะเลิกซะเถอะครับพวกติ่งทั้งหลายนะเลิกซะเถอะแต่ถ้าคุณจะเข้ามาเพจผมเนี่ยผมด่ากลับนะผมเพราะคุณไม่ใช่พ่อผมไง <laughs> ผมก็ด่ากลับครับเพราะว่าคนอย่างผมสนใจแต่เรื่องผลงานครับผมไม่สนใจว่าคุณจะเป็นใครอ่ะ คุณจะเป็นใครมาทำมาบ้านบ้านเมืองเนี้ยประเทศไทยเนี่ย จะเป็นใครมาบริหารก็ได้ครับ เพราะว่าบ้านเรานี้แม่งเป็นระบบถูกใจอ่ะไม่ใช่ถูกต้อง นะครับฉะนั้นผมก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะมา ใครจะมาบริหารเพราะว่า เราไม่มีสิทธิ์เลือกครับ เราไม่มีสิทธิ์เลือกครับคนไทยแม่งไม่มีสิทธิ์เลือก ถูกไหมคนไทยไม่มีสิทธิ์เลือกอ้าวคนไทยมีสิทธิ์เลือกเมื่อ สามสี่ ปีก่อนน่ะ แล้วได้เป็นไหมนายกไม่ได้เป็นนะไอคนที่คนไทยไม่เลือกเสือกมาเป็น แล้วก็คนที่คนไทยไม่ได้เลือกอีกก็เสือกมาเป็นอีก ผัดกันขึ้นฮะ ผัดกันขึ้นผัดกันลง นะครับประเทศมันเลยเป็นแบบนี้ นะฮะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากถึงติ่งทุกๆท่านนะครับติ่งนักการเมืองติ่งพรรคการเมืองทั้งหลาย ผมไม่สนใจหรอกครับว่าคุณจะเป็นพรรคไหน นะครับผมไม่สนใจหรอกว่าคุณจะเป็นใคร ผมสนใจแต่ว่าคุณมีผลงานหรือไม่ นะครับถ้าคุณไม่มีผลงานคุณไม่มีฝีมือมือคุณไม่ถึงคุณไม่รู้ว่าปัญหาของบ้านเมืองคืออะไร ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรคืออะไรคุณก็อย่ามาเป็นครับ คุณมาเป็นเสียเวลาคนอื่นเขาว่าคุณเข้าใจมานะโปรไฟล์คุณดีแค่ไหนคุณจะพูดดีแค่ไหนผมก็ไม่สนใจครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยเพิ่งเคยเห็นรัฐมนตรีที่พูดจาแบบนี้พูดจาดีแบบนี้ พูดบรรยายในสภาทีใครๆก็ต้องฟัง ไหนอะผลงานของผมอะผลงานนะ ผมถามว่า คุณคุณบอกว่าคุณขายข้าวได้ตันละหมื่นแปดอะ ชาวนาขายข้าวได้ตันละหมื่นแปดไอตอนที่คุณพูดเนี่ยชาวนาเขามีข้าวอยู่ในสต็อกไหมล่ะ ข้าวตอนนี้อยู่ที่ใครข้าวตอนนี้อยู่ที่นายทุนไม่ใช่อยู่ที่ชาวนา ที่ชาวนาไม่มีข้าวเพราะช่วงนี้เขาไม่ปลูกข้าวกันเพราะมันไม่มีน้ำให้ปลูก ไอ้คนเชียร์ก็เชียร์กันไม่รู้เรื่องครับเชียร์เชียร์เชียร์แล้วเชียร์อีกเชียร์แล้วเชียร์อยู่เชียร์ต่อ นะครับ มันอยู่ที่จริงๆผมจะบอกให้นะ มันอยู่ที่ปัญญาของเราอะครับ ถ้าปัญญาของเราน้อยครับเราก็จะเลือกแต่ถูกใจครับแต่ถ้าเราพอจะมีปัญญาขึ้นมาบ้างครับเราก็จะเลือกหาแต่สิ่งที่ถูกต้อง คุณเข้าใจไหมครับนะฮะอย่า เลิกให้ได้ครับเลิกการเป็นติ่งของคนติ่งของคนโน้นคนนี้ของพรรคการเมืองโน้นพรรคการเมืองนี้ได้ก่อนครับ ผมก็ไม่รู้ว่าที่รับกับถ้ำกระบอกเขารับเขารับเลิกเปล่าไม่รู้ เขารับบำบัดหรือเปล่าไม่รู้การเป็นติ่งนักการเมืองเนี่ยนะ <laughs> ฉะนั้น นะฟังที่ผมพูดได้ดีแล้วฟังที่ผมพูดได้จบนะครับถ้าทัวร์ลงก็อยากลงก็ลงครับผมชอบว่า engagement มันเยอะฮะ engagement ช่องผมเนี่ยเยอะครับเพราะผู้ติดตามผมผู้ติดตามผมแค่ สามแสนกว่าแต่ engagement ผมระดับ สองสามร้อยล้าน สองสามร้อยล้านวิวนะครับ เข้ามาอีกก็เยอะนะ ผมเถียงกับคุณได้ทุกเรื่องแหละครับแต่ว่าอยู่ที่ผมจะเถียงกับคุณหรือเปล่าแค่นั้นเองผมจะมีเวลาหรือเปล่านะครับผมไม่ได้มีเวลาเยอะ นะฮะ